ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทะวีคงคา พุทธพุทธเทวา ขมามิหัง คาถา มงกุฎพระพุทธเจ้า อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมฐานาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธอิติปิ คาถาพลิกแผ่นดิน หลวงปู่ศิลาสิริ จันโท มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ลาหุ นิยังจัน จันทัง ปะมุจจตุ แล้วก็คาถาบูชาตาแผ่นดิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัพเพสัง สังฆภูตานัง สามัคคี พุทธติสาธิกา อธิษฐานจิตนะครับตามที่ปรารถนานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนำเลยแล้วกันครับ ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ทีมงานองค์กรปกป้อง
ทีมงานองค์กรปกป้อง
พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
เพื่อสันติภาพ
เพื่อสันติภาพ
อปพส
อปพส
ที่มาทำหน้าที่
ที่มาทำหน้าที่
ปกป้องสถาบันชาติ
ปกป้องสถาบันชาติ
ปกป้องเผ่าพันธุ์คนไทยพุทธ
ปกป้องเผ่าพันธุ์คนไทยพุทธ
ปกป้องพระพุทธศาสนา
ปกป้องพระพุทธศาสนา
ปกป้องสถาบันกษัตริย์ไทย
ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย
ปกป้องประชาชน
ปกป้องประชาชน
ขอบุญกุศลทุกบุญที่ข้าพเจ้า
ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้า
ได้ทำมา
ได้ทำมา
ทั้งบารมีทั้ง 30 ทัศ
ทั้งบารมีทั้ง 30 ทัศ
ตั้งแต่อดีต
ตั้งแต่อดีต
จนถึงชาติปัจจุบันนี้
จนถึงปัจจุบันนี้
ขอให้รวมเป็นดวงบุญใหญ่
ขอให้รวมเป็นดวงบุญใหญ่
ดวงบุญศักดิ์สิทธิ์
ดวงบุญศักดิ์สิทธิ์
มีฤทธิ์มีเดช
มีฤทธิ์มีเดช
จุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ของข้าพเจ้า
จุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ของข้าพเจ้า
และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้
ที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้
ทุกภพทุกภูมิ
ทุกภพทุกภูมิ
ได้โปรดช่วยสนับสนุน
ได้โปรดช่วยสนับสนุน
ให้พวกข้าพเจ้า
ให้พวกข้าพเจ้า
ทำงานด้านการปกป้อง
ทำงานด้านการปกป้อง
คุ้มครองสถาบันชาติ
คุ้มครองสถาบันชาติ
ให้ปลอดภัย
ให้ปลอดภัย
จากมารร้าย
จากมารร้าย
กบฏมุสลิม
กบฏมุสลิม
และหนอนบ่อนไส้พุทธ
และหนอนบ่อนไส้พุทธ
ที่เข้าไปครอบงำ
ที่เข้าไปครอบงำ
การปกครองของไทย
การปกครองของไทย
ทุกหมู่เหล่า
ทุกหมู่เหล่า
ทุกกระทรวงทบวงกรม
ทุกกระทรวงทบวงกรม
ขอบุญบารมี
ขอบุญบารมี
ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ได้ช่วยให้ข้าพเจ้า
ได้ช่วยพวกข้าพเจ้า
ทีมงาน อปส.
ทีมงาน อปพส.
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อายุขัยยืนยาว
อายุขัยยืนยาว
สร้างบุญบารมี
สร้างบุญบารมี
ได้โดยง่ายโดยสะดวก
ได้โดยง่ายโดยสะดวก
ขอให้มีสมบัติใหญ่
ขอให้มีสมบัติใหญ่
มาใช้ในการสร้างบารมี
มาในการสร้างบารมี
ได้โดยง่าย
ได้โดยง่าย
ขอให้เป็นผู้ที่
ขอให้เป็นผู้ที่
พญามารกลัว
พญามารกลัว
ครอบงำข้าพเจ้า
ครอบงำข้าพเจ้า
ครอบครัวข้าพเจ้า
ครอบครัวข้าพเจ้า
ทีมงาน อปส. ของข้าพเจ้า
ทีมงาน อปพส. ของพวกข้าพเจ้า
และเครือข่ายชาวพุทธ
และเครือข่ายชาวพุทธ
ที่มาช่วยกัน
ที่มาช่วยกัน